ครับสวัสดีครับวันนี้โค้ชเอสเมเจอร์นะครับ จะมาให้ซ้อมในรูปแบบของเรื่อง speed คิวนะครับพอดีมีถามเข้ามาเยอะนะครับในข้อความว่าระหว่างแทงแรงกับแทงเร็วมันต่างกันยังไงเพราะบางทีเราตั้งซ้อมเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าตัวเองแทงแรงหรือแทงเร็วนะครับเดี๋ยวในเคสนี้ผมจะมาตั้งซ้อมให้ดูนะครับโดยการวางขาว ประมาณ เศษ1/2หรือครึ่งใบนะครับ แล้วก็ตั้งแดงไว้ลูกหนึ่งระหว่างจุดชมพูกับจุดน้ำเงินนะครับให้แดงอยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับระยะซ้อมตั้งขาว ระหว่างน้ำเงินถึงปากรูแบ่งครึ่งนะครับก็จะอยู่โซนนี้ ก็ตั้งเขาประมาณครึ่งใบ นะครับทีนี้เนี่ยจะอธิบายเบื้องต้นก่อนถ้าเราแทงแรงในลักษณะเหลี่ยมครึ่งใบเนี่ย การที่เราแทงแรงออกไปขาวเนี่ยจะไม่มีเกลียวพอไม่มีเกลียวปุ๊บเนี่ย เขาก็จะโดนความแรงของการแทงเนี่ยผลักออกไปด้านหน้านะครับ เกลียวขาวจะไม่สามารถดึงตัวเองกลับมาได้ทันเพราะฉะนั้นในการแทงเหลี่ยมครึ่งใบลูกนี้แทงแรงปุ๊บเนี่ย ขาวจะมาเตะแดงนะครับแต่ถ้าเราแทงด้วยมีความเร็วคิวเข้ามานะฮะลูกนี้พอแทงไปปุ๊บเนี่ยขาวเขาเหมือนจะเตะแดงแต่เขาจะมีเกลียวของขาวเนี่ยฮะดึงตัวเองหลบออกมา จะไม่ชนแดงนะครับ ครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ครับเคสแรกนะครับจะทำการแทงเหลี่ยมครึ่งใบนะครับโดยการแทงแรงนะครับ เล็งไปที่6 นาฬิกานะครับ เห็นไหมฮะแทงจังหวะนี้นะครับ ลงปุ๊บขาวเตะแดงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเคสที่2กันต่อนะครับ ครับเคสที่2นี้นะครับจะแทงจุด6 นาฬิกาเหมือนกันแต่คราวนี้จะเป็นการพับแขนไวหรือ ใช้คำว่า speed เร็วนะครับขาวเนี่ยเขาจะมีเกลียวแล้วก็จะลอดแดงไปจะไม่เตะนะครับคอยดูนะครับ เห็นไหมครับแทงแรงกับแทงเร็วเคสนี้ลองเอาไปซ้อมกันนะครับผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะฮะ ถ้าแทงแรงขาว แทงแรงเหลี่ยมครึ่งใบขาวจะวิ่งมาเตะแดงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแทงมี speed คิวขาวเขาจะมีเกลียวแล้วดึงตัวเองหลบแดงลูกนี้จะไม่ชนนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกเคสหนึ่งนะครับเคสนี้จะเป็นในกรณีที่แทงเบาดูว่าจะเตะไหมคอยดูนะครับครับเคสนี้นะครับจะแทงเบาคอยดูนะครับว่าขาวเนี่ยจะเตะแดงหรือเปล่านะฮะ เล็งไปที่6 นาฬิกานะครับครึ่งใบครับ เห็นไหมครับว่าขาวเนี่ยพอโดนครึ่งใบตามสัดส่วนเขาแล้วเนี่ยเขาจะเตะแดงหรือฉีกออกมาหน่อย นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีความเร็วเข้ามาปั๊บขาวเขาจะดึงตัวเองหลบออกมาโค้งออกมาเลย นะฮะเพราะฉะนั้น3เคสนี้ลองเอาไปซ้อมกันนะครับ ถ้าเกิดดีก็ช่วยกันแชร์หรือกดไลค์นะครับติดตามโค้ชเอสได้นะครับผมโค้ชเอสเมเจอร์นะครับ ขอบคุณครับ